สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้สะพรก็ยังอยู่เฮือนดีอยู่เนาะยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่พี่น้อง อ้าวอ้าวเป็น มาตอมของข่อย ตอนนี้กำลัง เพิ่นกำลังสิสุบอัน สุบลาบขาวเนาะ บ่มีลาบดิบพี่น้องมีแต่ลาบสุก
ปากพักให้แน่
แขกมาในงานก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง บ่แพงก็นั่งอยู่ข้าง แขกมางานก็เริ่มหลาย ลองเบิ่งเผื่อมันได้ <laughs> ลองกล้องพี่น้องลองโทรศัพท์อีกเนาะเผื่อว่าเพิ่นลงคลิปได้ เริ่มหลายแล้วพี่น้องแขกมาในงานกันเนาะ เมื่อคืนนี้บ่หลายเนาะเมื่อคืนนี้ บ่ค่อยหลายปานใดคืน นี่ก็จะมารวมอยู่หลายบ้านหลายบ่อนหลายที่เนาะ สะพรก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เมื่อเนาะยังบ่ทันได้ลงป่าก็เตรียมโตวกำลังสิลงป่าแล้วแหละพี่น้อง กำลังสิย่อไข่ย่อคนแหละเนาะย่อข้าวย่อน้ำ ตอนนี้สะพรมาเป็นมือกล้องหลังจาก เตรียมอันนั้นอันนี้ <laughs> กำลังเตรียมอันนั้นอันนี้ กะมาเป็นมือกล้อง พักเบรกมาเป็นมือกล้องพี่น้อง นี่กะ แม่ครัวเฮานี่ก็เป็นท่านหมอเนาะเพิ่นก็ มาเป็นแม่ครัวให้เพิ่นอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ย โรงหมอก็อยู่ตรงข้ามกันนี่เนาะ สุขศาลาก็อยู่ตรงข้ามพี่น้อง เพิ่นก็ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ โอ้สีเป็นตาแซ่บเด้อ
จังว่าสีของสีสันได้
<laughs>
สีสัน
ย้านแต่บ้านโพนมาเบิดบ้านอยู่บ่วะ
ได้อยู่บ่
<laughs>
ห้อมได้เห็ดเขาแห้งเลย
แป้งนัวอยากเค็มเนาะ
เอาขู่
ใส่หลายบ่แม่นนัวเด้อพี่น้องเค็ม
แม่เขาที่เอาเขาไปเมียนอยู่ใน เอาเลยเอาขู่ตัวหน่อยนั่นอยู่ในนั่นบ่ได้ฮดโคลงโคลาย
กำลังอยู่ในช่วงชุลมุนวุ่นวายเนาะพี่น้อง
เอื้อย ซิม
ฮะ อ้าวผ่านชิมบ่ได้เลยพี่น้อง
โอ้บ่เป็นอะไร เป็นอะไร โอ้เนาะ
โอ้ บ่เค็มบ่จาง พอดีแซ่บ
เฮ็ดมาเอื้อยหอมเสริม
หืม
เด้ๆ
อืม เด้หอมบัวใส่แล้วเจ้าใส่แล้ว
ใส่เบิด
หอมบัวนะมันบ่มีคนใส่
พอบ่
อยากเฮ็ดให้บูดเนาะแบบหอมบัวเนาะ บูดไว
ผักบัวนี่ผักบัว
พอเนาะ
อืม
บ่อันซีนซอยหรือเบิดอันนี้มันค่ะ
มองมากแบ่งมันจะ
พอบ่พอแล้วเนาะเอาเขาไปพอแล้วเนาะ
ผักอันนี้บ่ได้ให้เขาเจ้าจัดใส่ถุงตื่มอีกเนาะถุงผักหั้นนะผักบัวลพาหั้นนะ จะกินกับลาบ พี่น้องอันนี้เป็น ลาบขาว ตัวนี้เป็นแกงเนาะแกงเนื้อแกงกระดูก ปนกัน อันนี้ก็แกงคือกันพี่น้องแกงกระดูก นี่ก็ยังนึ่งข้าวเรื่อยๆเนาะ นึ่งข้าวเรื่อยๆพี่น้อง เฮ็ดหยังนั่นน่ะไผ ต้ม
สิต้มน้ำกาแฟพี่น้อง
อ้าวยังบ่แล้วอยู่กาแฟนะตั้งแต่มื้อคืนนี่พู้
มาแล้วยังบ่ทั่ว
<laughs>
ก็ได้มาค่ะเขาต้องนำกาแฟจะนอน
อืม แม่นก้อยแล้วก็ใส่กระตุกใหญ่โลด
โอ้ยแต่บ่เฮ็ดหวานคือคืนนี้ธรรมดา
หวานโพดขึ้นอืม
โจมไปบักเขาคือยอมได้แหละ
หึ
โจมไปคืนนี้ยอมได้ภายก็ได้แกงหัวลึกๆยะ
อืม
กาแฟ ยังกาแฟกาแฟ
ตอนนี้ไปเบิ่งบ่าวแพงเพิ่นกำลัง เตรียมของสิลงไปขายเนาะ เตรียมดีโดสิลงไปอัน นั้นนะพี่น้อง ไป
เตรียมไปแจก
เฮ็ดหยังบ่าวแพง
เสียบวิดีโอแล้วก็เสียบ
เอา
จักบ่รู้ว่าเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเฮ็ดไปเพิ่นว่าสิไปแจกเด็กน้อยเนาะ พ่อบ่าวแพงบอกให้เสียบเสียบไป
ไปแจกยามคนลงป่านะบ่ ไปยืนหลัด เขาเจ้าเอิ้นว่าไปขายพี่น้องบ่แม่นไปแจกเด้อบ่แพง เอิ้นว่าไปขายเด้อ <laughs> ขายมื้อนี้คือสิขายดิบขายดีอยู่ดอกเบิดเท่าใดลังพู้นแหล้วนี่
ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง อีกบ่นานก็สิได้ไปส่งเทศกาล
แม่น
ไปส่งสการบ่แม่นเทศกาล
เทศกาล บ่แพง
ขอโทษขออภัยเว้าผิดๆถูกๆแล้วเบลอพี่น้อง
<laughs> เบอร์พี่น้องเพิ่นไปหลายหม้องหลายบ่อนแล้วก็หิวนอนแหน่เนาะแล้วก็เป็นเบลอๆพี่น้องเอ้ย ส่งสการเพราะว่าส่งเทศกาล เทศกาลยังบ่ทันมาฮอดอยู่ <laughs> เสียบเสียบแล้วก็ ไผย่างผ่านไปแล้วก็ จับเอาจับเอาพี่น้องผู้ยืนแจกก็ยืนเนาะ แก๊สเดียวนี่บ่แพง มาเบิ่งทางด้าน ศพกันเลยเนาะพี่น้อง
ลากหอดเมียตำรวจลักหอดซ่า สิพ่อได้ไรบ่ดาวโนได้
นี่ก็แม่เพิ่นก็
แล้วบัดแล้วเขาก็มา
ยังโศกยังเศร้าอยู่เนาะยัง
10 บาทมาซื้อกล้วย
หมู่เว้าหยังก็ยังบ่ม่วนบ่ซื่นอยู่พี่น้องยังเหงายังง่วมอยู่เนาะ
ว่าพระเฒ่าโน แล้วจังเวลาของเขาจะไปว่าบ่บาป
เมื่อคืนนี่ก็บ่ยอมนอนพี่น้องเอ้ย นั่งเผาลูก เพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้หั้นแหละพี่น้อง ยังใหม่ๆเนาะ
นั่นแหละ จังว่า
ยังอยากกินเด้อสิมันยังว่าอยู่
ตอนนี้สาวจอยเจ้าสิเฮ็ดหยังสาวจอย
โลเดียวเนาะ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
สวัสดีพี่น้องได้ให้ศึกษาไป
นั่นเด้สาเคยเฮ้ยสาบ่ใหญ่
เนื่องจากบ่เห็นเสี่ยวมาตั้งโดนตั้งนานพี่น้อง หาก็สิเห็นหน้ามันมื้อนี้มันก็แก้มแดงอ่องต้องคือเก่ามัน
น้ำตาลเด้อ
โอ้ยผู้หาน้ำตาลกะ ใส่สับปะรดปลาแดกปรุง
มันไม่มีเหรอ
กระปุกเต็งขาว่า
ตำแซ่บๆเด้อเฮ้ย
เป็นไว้มัน
เอออันนั้นแล้ว
เอ็งก็อยากซิมฝีมือโตบ่ได้กินมาแต่ดนเลยได้
เฮ้ยอุ้ยเป็นแบบพุ่ง
นะ
เอ้ยกระปุกเลย
อยากกินลิ้นเอาอยากเอาลิ้น
หมอเสี่ยวนี่ก็โอ้ยงามได้ตลอดกาล
ย่างไปทางใดก็มีแต่หมากับหมาเว้ย
มาลายวะ
แมวเลย
โคมหาโคมห้ามใส่บ่หมา
จะลายเด้อ
โคมแม้กระทั่งหมาได้
ทางเทิงน่ะหล่นเป็นหยังนะข้างล่างนะโอเคอยู่
ส่งใหม่ดิ
ข้างล่างรถของเป็นยังลอยว่าทั้งเครื่องยังอันนั้นได้บ่ได้
เออ
ปลาแดกนี่ก็ส่งสิแซ่บเนาะมีแต่ปลาซิวน้อย
ทางเทิงน่ะหล่น
ข้างมันก็
ข้างล่างมันบ่เห็นบ่ทาง
ปลาแดกปลาซิว
เออ
เทิงที่หัว
เข้มปะจ๊ะ
ปลาแดกปรุงเด้อเฮ้ยมันมีได้ปลาแดกปรุง
ไปใช้กับพวกล่างก่อนชิมดู
ไม่ใช่
มีปลาแดกปรุงนะ
หน้าเขาเจ้ามีประดับปรุง
ผ้าเหลือง
เราเอาน้ำหวานไปแม่ใหญ่
เข้ม
อย่าว่าได้เขาจะไปเทลงอันเพียเบิด
เข้มเข้ม ดีๆเลยเข้มเด้ซิมเบิ่งบ่เสือเฮาทั้งเข้มทั้งเหม็น
กะเข้ม
ซื้อเอาอยู่ห่านเขาบอกคงเหนียวได้ไปสั่งผลบ่ได้ซื้อมันใกล้ๆบอกเขา
เตรียมการไว้แล้ว
เจ้ย
อย่างอากาศร้อน
ไม่ฟองเทียบ
ไอ้นิ่งมานี่ลูก
นะของแพงอ่ะเกิดผู้หนึ่งมากกว่าห้าผู้หนึ่ง
ไผสิไปซื้อซะเนาะ
ซื้อหยัง
ให้เขาเจ้าไปซื้อปลาแดกนะ
ดำมันก็ยังก้อนนะสิไปหั่น
สาวจ้อยกำลัง ตำ
มันตีอีกนะน้ำมันลาก
มะหุ่งพี่น้อง เอ้า เสียงยังอะนะ
แมงจักจั่น
น้ำมองแบก
ใช่
น้ำแมงจักจั่นกับพี่น้อง แต่พอเห็นเพิ่นถือแมงจักจั่นออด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 ให้พี่น้องเบิ่งอ่ะให้เพิ่นเบิ่งนะ พี่น้องจักจั่นเนาะอันนี้เขาเอิ้นแมงจักจั่น ถ้าสะพรมีเวลาหันถ้าพรไปติดหันได้มื้อหนึ่ง300-400โตได้พี่น้องโตละบาทผู้ใดนี่นะ จักจั่นนะ100โตก็100 บาท เพราะว่ามันหายากเนาะมันเอายากแม่งกัน เสียงเพิ่นฮ้องเลยพี่น้อง บ่ได้มีอันข้างในน่ะบ่ได้มีหยัง ฮ้องดังๆ เฮ้ยหยุดตำบักหุ่ง
กินไม่ได้
เป็นอะไรก็ชิมได้
<laughs>
ดูเข้าไปแดง เมื่อศพไปแล้ว
เคยซีคืออันนั้นให้ใส่ปลาแดกอีก
มันคือได้คือเพชรวะ
หื
<coughs> เพชรนะ
เผ็ดบ่
คอยนี่
น้ำอ่อนเฮ้ยมีน้ำอยู่เฮ้ย เติมปลาแดกอีกเด้อเฮ้ยเด้อ
คนหนักเจ้ามีเนาะ
พี่น้อง
โอ้โหพี่น้อง
เสียงจักจั่นก็เพราะจักจั่น พี่น้อง ตำบักหุ่งฝีมือสาวจอยแซ่บ วงตำบักหุ่งนี่พี่น้อง
คน150คนส่วนนี้จะ60ตัน
แม่ครัวกำลังหิวข้าวเนาะ กินแล้วก็เตรียมย่อแขกบัด แขกก็นั่งท่าซะร้อนอยู่คือสิหิวข้าวเลยแหละแนมมาทางนี้กินอยู่งอมๆอยู่ <laughs> พอดีแฮงคัก <laughs> กินอยู่กระบุยกระบุย <laughs>
อืม เขากินกับผมละแต่อันนั้น
ฮะ
แต่กินมัน
บ่
เอาบ่เจอคนเหรอเนี่ย
ไผสิเชื่อ
อะไรบ่เจอคนเหรอ
จื้อหาไผสิเชื่อว่ากินแต่พุ่น
แต่พุ่น
<laughs> ข่อยแฮงกะบ่ได้กินแหล้ว หาก็กินยงกี้ดีได้ บ่ได้กินแต่พุ่นได้ เอากะอีหลีนั่นแหละ เจ้าเห็นบ่เจ้ายังบ่เชื่อนะ <laughs>
ก็อยู่น้ำกันก็ไปเอาไม้เลี้ยล่ำเลยแต่หันก็มา
เออ ข่อยก็บ่ได้กินแต่พุ่นแล้ว อันนั้นเลย บ่ทันได้อยากเนาะ
ไปไม้เลี้ยล่ำเครื่อง
เตรียมย่อแล้วบ่นี่เอ้ย
ตะแกรงอย่างนี้ ตะแกรงหน่อยตะแกรงเนาะ
เตี้ย น้ำแพ็คน้อยเอาไว้แต่ป้ายันมันเบิดถอกลงในทาง
มาฮอดนี้สะพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะพรในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้สะพรลองเบิ่งพี่น้องลองเอาลงเบิ่งเนาะ <coughs> บางทีมันเป็นนำโทรศัพท์คือบ่าวแพงบอกเพิ่นว่ามันค้างเอื้อยเจ้าต้องลบถิ้มแล้วลงใหม่เนาะสะพรสิเฮ็ดคือเพิ่นบอกเบิ่ง สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ขอบพระคุณ FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน ที่คอยสนับสนุนมาตลอด ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ <coughs> มื้อนี้ก็สิได้ไปส่งทางอ้ายคำแหล้วเนาะ ให้เพิ่นไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าไปเกิดบ่อนดีเทิงสุข มาอวยชัยให้พรว่าให้เพิ่นขึ้นสวรรค์นำกันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคน